เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 15 นาฬิกา นายภาณุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เดินทางตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ เตรียมการจัดตั้งศูนย์พักคอย Home Isolation และ Community Isolation ที่เทศบาลตำบลราชคาม อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับ นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 3 พร้อมด้วย นายอำเภอบางไทร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายกเทศมนตรีตำบลราชคาม และผู้เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับ และร่วมตรวจเยี่ยม ศูนย์พักคอย Community Isolation เทศบาลตำบลราชคาม อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลมาแล้ว 10 วัน นำมาพักฟื้นเพื่อรอดูอาการก่อนส่งกลับบ้าน โดยแบ่งออกเป็นฝั่งชายและหญิง รวม 15 เตียง ในเวลาต่อมา ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและคณะ ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยม ศูนย์พักคอย Community Isolation ณ วัดตารานเหนือ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยได้รับความอนุเคราะห์ศาลาการเปรียญของวัด โดยมีนายรัฐพล ธุรพันธ์ นายอำเภอผักไห่ พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมบูรณาการการจัดตั้งจนสำเร็จ จำนวน 30 เตียง เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อที่ได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลมาแล้ว นำมาพักฟื้น เพื่อรอดูอาการก่อนส่งกลับบ้านเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นแนวทางของจังหวัดที่จะนำผู้ป่วยสีเขียวตามเกณฑ์ที่กำหนด มาเข้าสู่ระบบแยกกักตัวก่อนกลับบ้าน จะช่วยให้โรงพยาบาลสามารถบริหารจัดการเตียง ในการรองรับสถานการณ์ในตอนนี้ได้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น การจัดตั้งศูนย์พักคอย Home Isolation และ Community Isolation ซึ่งมีทีมแพทย์ของโรงพยาบาลอำเภอผักไห่ได้เข้ามาแนะนำวิธีการปฏิบัติ รวมทั้งนายอำเภอผักไห่ได้เป็นหลักในการบูรณาการทรัพยากรจากเทศบาลผักไห่และผู้นำชุมชน เพื่อจัดตั้งศูนย์พักคอยที่สมบูรณ์แบบ ในเบื้องต้น คณะแพทย์จะใช้สำหรับผู้ที่รักษาในโรงพยาบาลมาแล้ว 10 วัน ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐ อำเภอ โรงพยาบาล องค์กรท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และคณะสงฆ์ ทำให้เกิดความประทับใจ และจะนำไปเป็นต้นแบบ เพื่อให้วัดหรือสถานที่อื่น ๆ ได้เห็นแนวทาง และอาสามาช่วยทางราชการ ในการจัดทำเป็นสถานที่พักคอยต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็พยายามคลี่คลายปัญหาสภาวะตึงตัว ที่ทางโรงพยาบาลเทศบาลทั่วจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้พบเจอปัญหาในเรื่องของเตียงพักผู้ป่วยนั้นไม่เพียงพอ ให้เป็นไปอย่างราบรื่น ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้ารับการรักษาตัวได้อย่างทั่วถึงค่ะ
การติดเชื้อของพระนครศรีอยุธยานะครับ ตอนนี้ก็ 3,000 กว่ารายนะครับ เฉพาะวันนี้วันเดียวก็ 90 ราย ซึ่งหากสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ปัญหาสำคัญก็คือ เตียงที่อยู่ในโรงพยาบาล ทุกอำเภอนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนที่มาร่วมกับทางจังหวัดเนี่ยประมาณ1,000 กว่าเตียงก็จะตึงเครียดนะครับ ฉะนั้นแนวคิดในเรื่องการทำ Home Isolation หรือ Community Isolation เนี่ยนะครับ ซึ่งกรมการแพทย์ได้แนะนำมาว่าสำหรับผู้ป่วยที่ควรจะเมื่อติดเชื้อแล้วควรจะต้องถูกนำมาพักคอยนะครับ เพื่อนำไปสู่การรักษาของโรงพยาบาลต่อไป หรือผู้ป่วยที่รักษาในโรงพยาบาลมาแล้ว 10 วันนะครับ จะต้องเป็นช่วง step down นะครับ ก็ให้มาพักคอยที่นี่เพื่อรอกลับบ้านอีกทีหนึ่ง ก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับ เพราะจะทำให้ โรงพยาบาลเนี่ยสามารถที่จะหมุนเตียงนะครับในการรองรับสถานการณ์ได้ดีขึ้น ซึ่งในทุกอำเภอผมก็ได้ให้ นโยบายกับท่านนายอำเภอกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลไปว่าให้ปรึกษาหารือกันนะครับกับชุมชนกับองค์กรท้องถิ่น หากมีพื้นที่ใดที่เป็นพื้นที่ที่สามารถจัดตั้งเป็น Home Isolation ได้ หรือ Community ได้นะครับ ก็ให้ปรึกษาหารือและให้นายอำเภอประกาศให้ชุมชนได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ ว่าจะให้เป็นสถานที่ในการ ดูแลรักษาผู้ป่วยที่เราเรียกว่า Home Isolation นะครับ วันนี้ได้ไปเยี่ยมมา2ที่ที่อำเภอบางไทรนะครับ เทศบาลราชคราม แล้วก็มาที่นี่ที่วัดตาลานเหนืออำเภอผักไห่นะครับ ก็ต้องชื่นชมนะครับ เพราะว่า พระคุณเจ้านะครับ ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านได้มีจิตใจที่เมตตาเกื้อกูลกับชุมชนนะครับ ถือเป็นวัดแรกของพระนครศรีอยุธยาก็ว่าได้นะครับ ที่วัด ยอมอนุญาตนะครับให้ พื้นที่ของวัดเนี่ยศาลาการเปรียญของวัดเป็นสถานที่พักคอยนะครับ ซึ่งทางทีมแพทย์ของโรงพยาบาลผักไห่ก็ได้มาแนะนำในการปฏิบัตินะครับ รวมทั้งท่านนายอำเภอเองก็ได้เป็นตัวกลาง ในการที่จะบูรณาการทรัพยากรจากเทศบาลผักไห่ จากผู้นำชุมชนนะครับ เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยที่สมบูรณ์แบบในเบื้องต้นนะครับ ทางคณะแพทย์จะใช้เป็นสำหรับผู้ป่วยที่ step down นะครับ คือรักษาในโรงพยาบาลมาแล้ว 10 วัน 11 วันนะครับ จะเอามาพักที่นี่เบื้องต้นทราบว่าจะมาได้ 5 คนก่อน แต่เตรียมเตียงไว้เพียงพอนะครับ แล้วก็ถ้าในอนาคต มีผู้ติดเชื้อรอเตียงจำนวนมากนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นสำหรับพวกที่ เริ่มต้นเลยนะครับ ขาขึ้นเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสถานที่อีกหนึ่งแห่งที่จะเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง
ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ